สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอ้อ้วนครับวันนี้ผมมีกิจกรรมดีๆจากทาง Nooker Shop มาแนะนำให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับผมวันนี้นะครับผมมีโค้ดจากทาง Nooker Shop มาแจกให้คุณผู้ชมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ที่ description นะครับผมว่าโค้ดตัวเนี้ยเขียนว่าอะไรบ้างนะครับก็ลงไปก๊อปแล้วก็ไปใช้งานกันได้เลยนะครับสามารถเข้าไปสุ่มได้ที่เว็บของทาง Nooker Shop เลยนะครับเว็บของทาง Nooker Shop หรือร้านของทาง Nooker Shop นะครับเป็นร้านที่จดทะเบียนการค้าแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่โกงแน่นอนโอเคเดี๋ยวเราไปอยู่หน้าร้านของ Nooker Shop กันเลยดีกว่านะครับโอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่ทางหน้าร้านของ Nooker Shop เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เข้ามาที่เติมโค้ดแล้วนะครับผมถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าเข้าอย่างไงนะครับด้านบนนะครับเขียนว่าหน้าแรกเติมเงิน Blox Fruits All Star เราเลือกมาที่เติมเงินนะครับวิธีการเติมเงินเนี่ยจะมีสองรูปแบบด้วยกันนะครับเติมแบบเครดิตและเติมด้วยโค้ดนะครับวันนี้นะครับผมมีโค้ดมาแจกจากทางร้าน Nooker Shop นะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถกดเติมด้วยโค้ดได้เลยนะครับแล้วก็นำโค้ดนะครับมาใช้งานได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะโค้ดตัวนี้ไว้ให้ที่ด้านล่างใต้ description นะครับผม อ่ะเรามาใส่โค้ดกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้คือโค้ดนะครับที่เราจะแจกกันในวันนี้นั่นเองนะครับกดใช้โค้ดได้เลย อ่าเราก็จะได้รับโค้ดเก้าเครดิตฟรีๆไปเลยนะครับผมสามารถนำไปสุ่มรหัสเก้าบาทได้หนึ่งครั้งนะครับสำหรับการสุ่มรหัสเจ็ดดาวนะครับไม่ว่าจะเป็นรหัสเจ็ดดาวธรรมดารหัสเจ็ดดาวเทพเงานะครับหรือว่ารหัสเจ็ดดาวเทพนิกะนะครับก็เริ่มต้นที่เก้าบาทเท่านั้นนะครับแต่ก่อนอื่นก่อนใดนะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าการสุ่มรหัสจะต้องขึ้นอยู่กับดวงนะครับเพราะว่าทางร้าน Nooker Shop เนี่ยเขียนไว้ชัดเจนครบถ้วนทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นรหัส All Star หรือว่ากล่องสุ่มหรือว่าสุ่มสินค้านะครับทุกอย่างเขียนไว้ชัดเจนมากถ้าเกิดเราซื้อรหัส All Star เนี่ยก็จะได้รหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมเขาจะเขียนกำกับไว้เลยนะครับหมายเหตุด้านล่างมีบอกหมดนะครับว่าได้อะไรบ้างได้รหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสต็อกเหลือเท่าไหร่นะครับผมส่วนกล่องสุ่มนะครับก็จะมีเขียนบอกเหมือนกันว่าได้รหัส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เขาก็เขียนไว้ชัดเจนเช่นกันนะครับว่ากล่องสุ่มกล่องนี้เป็นการสุ่มรหัสที่มีตัวเจ็ดดาวนะครับซึ่งตัวเจ็ดดาวเนี่ยมีสิทธิ์ออกแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับดวงนะครับไม่ได้แปลว่าสุ่มแล้วจะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเรามาพูดถึงในส่วนที่เราจะมาทำการสุ่มกันในวันนี้เลยดีกว่านะครับนั่นก็คือสุ่มรหัสเจ็ดดาวนะครับการันตีตัวเจ็ดดาว ห้าถึงสิบ ตัวสุ่มตัวละครมีเกลือนะครับในแพ็คของการสุ่มสินค้าเนี่ยทุกแพ็คจะมีเกลือหมดเลยนะครับมีโอกาสที่จะไม่ได้อะไรเลยเพราะฉะนั้นทุกคนที่จะทำการกดสุ่มโปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจที่จะเสียเงินของคุณออกไปนะครับมันคือการเสี่ยงโชคนะครับถ้าเกิดเราต้องการที่จะลุ้นก็สามารถกดสุ่มได้เลยนะครับถ้าเกิดใครไม่ต้องการที่จะลุ้นสามารถกดซื้อรหัสที่ได้ หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับผมอ่ะในวันนี้ผมจะมาสุ่มในแพ็คนี้นะครับผมก็เติมเครดิตเข้าไปแล้วอยู่ที่ สามร้อย นะครับแล้วก็ใส่โค้ดไปอีก เก้า เครดิตนั่นเองนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำการสุ่มรหัส เจ็ด ดาวแบบรัวๆกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจัดกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเราจัดกันไปก่อนเลย สิบห้า ครั้งนะครับผมก็หวดไปเลยยืนยันกันสั่งซื้อเรียบร้อยครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่านะครับว่า ไอ ดี เนี่ยเป็นยังไงนะครับผมโอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็น ไอ ดี Level หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในกระเป๋าเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับแต่ที่เห็นตอนนี้ Stardust มี ยี่สิบสี่ เพชรมี สามร้อยห้าสิบสอง เงินมี สามพันแปดร้อยห้าสิบ ก็ถือว่ากลางๆนะครับตัวเจ็ดดาวมีคาตาคุริคิริโตะไอเซนทันจิโร่ตอมันบูเบจิต้าคูเลอร์นะครับผมก็มีทั้งหมดด้วยกันเจ็ดตัวนะครับผมแล้วก็ยังมีตัวหกดาวเก่งๆอย่างเซกะด้วยนะครับแล้วก็มีตัวอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอีวานคอปนะครับไอจังนะครับแล้วก็ตัวที่แบบว่าเอ่อหายากๆอย่างมิสเตอร์ซาตานเมื่อกี้ก็มีด้วยเช่นกันนะครับอ่ะตัวก็จะประมาณนี้นะครับเด่นๆหลักๆเนี่ยน่าจะเป็นทันจิโร่นะครับผมก็เดี๋ยวใส่ blessing สักนิดนึงละกันนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเจ็ดดาวทั้งหมดนะครับภายใน ไอ ดี ที่เราสุ่มมาได้เมื่อสักครู่นี้นะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับใน ไอ ดี นี้ก็มีตัวเจ็ดดาวถึงเจ็ดตัวด้วยกันนะครับถือว่าคุ้มนะสำหรับผมผมมองว่าคุ้มนะครับแต่มันก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของทุกคนนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าดวงของเราเนี่ยดีหรือไม่ดีนะครับเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับคุ้มค่าคุ้มราคาหรือเปล่านะครับผมก็มันขึ้นอยู่กับดุลพินิจของทุกคนจริงๆนะครับถ้าเกิดทุกคนสนใจที่จะสุ่มก็สามารถสุ่มได้นะครับถ้าเกิดใครอยากได้แบบว่าที่มันจบเลยนะครับก็สามารถมาซื้อที่หมวดหมู่ All Star ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไก่เลเวลสี่สิบไก่โลกสองสุ่มรหัสเจ็ดดาวสุ่มรหัสเจ็ดดาวแบบเอ่อการันตีตัวเจ็ดดาวห้าถึงสิบตัว สิบถึงยี่สิบห้า ตัวได้แบบนี้มีหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดใครอยากได้ความคุ้มค่าที่เป็นการการันตีนะครับก็มาซื้อที่หมวดหมู่ All Star แต่ถ้าเกิดใครชอบลุ้นโชคก็ไปในหมวดหมู่ของกล่องสุ่มหรือว่าสุ่มสินค้าได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับร้าน Nooker Shop ส่วนโค้ดอยู่ที่ใต้ description เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของร้าน Nooker Shop ไว้ให้ด้วยนะครับจะได้เข้ามากันได้แบบง่ายๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ